บ๊ายบาย อยู่ได้ถึงเที่ยง ถึงมันจะมีแป้งมันก็มี กาแฟ
แล้วทำงานบ่แซ่บ
กาแฟกับเบอร์เกอร์นี่ เอาเองเนี่ย คุณมอนเลยไป
เอาอะไร
เงาะ นะ อยู่ได้ถึงเที่ยง ถึงมันจะมีแป้งมันก็มี เอาเองเนี่ย คุณมอนเลยไป
เอาอะไร
เงาะ นะ
คิดกันแล้วสองคน
ใคร อีกคนหนึ่งฉันให้ส่งนั้นน่ะ
อืม กันแล้วจะไปทางเลย
ดูให้หน่อยดิ ดูให้หน่อยดิ
เอาต่อ
ผักออกตรงนี้ ครับพี่น้อง กินกาแฟก่อนเติมพลังก่อนเข้าไปทำงานนี่ จะนำผัวพี่น้อง ตอนน้ำมือเต็มมือนี่ที่ป้าอยู่ บ๊ายบาย
นั่นคนก็บ้านตรงข้ามคนก็ดีใจมันจะสมน้ำหน้า คนข้างๆเขาก็สมน้ำหน้าเดี๋ยวนี้ก็ด่าด้วยกันอยู่ห้ามบัตร บ่ได้ยัง
เอาเองเนี่ย คุณมอนเลยไป
เอาอะไร
เงาะ นะ
มาที่
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธ กาแฟอีกแล้ว เอาเองเนี่ย คุณมอนเลยไป
เอาอะไร
เงาะ นะ เติมพลังก่อน บ๊ายบาย กาแฟ
แล้วทำงานบ่แซ่บ
กาแฟกับเบอร์เกอร์นี่ ต้องกินเบอร์เกอร์ทุกวัน กาแฟกับเบอร์เกอร์ ก็
ยึดกันแล้วสองคน
ใช่ อีกคนหนึ่งฉันให้เห็นนั่นน่ะ
อืม ยึดกันแล้วจะไปทางเย
ใส่มะเขือเทศใส่ผัก อร่อย กินตอนนี้แหละตอนเช้าอ่ะ อร่อย เอาเองเนี่ย คุณมอนเลยไป
เอาอะไรเอง
เงาะ นะ ผักออกตรงนี้ เบอร์เกอร์ไข่ไม่รู้ใส่อะไรใส่ไข่ดาว อร่อย ตั้งแต่น้ำผัวมีน้อง ตอนน้ำมือแต่มือนี่ที่ป้าอยู่ ถ้าเติมพลังก่อน ตั้งแต่น้ำผัวมีน้อง ตอนน้ำมือแต่มือนี่ที่ป้าอยู่ ผักออกตรงนี้ อร่อย ให้
โอ้ มาขายข้าว
เกิดมาหน้าพ่อหน้าแม่ยังไม่เห็นเลย คนไม่มีพ่อมีแม่
เออไปเฮ็ด
มันไม่สมบูรณ์เหมือนคนมีพ่อมีแม่หรอกจะบอกให้
มาที่อย่าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธ กาแฟอีกแล้ว มีมะเขือเทศ บ๊ายบาย กาแฟ
แล้วต้องมาบ่แซ่บ
กาแฟกับเบอร์เกอร์นี่ อยู่ได้ถึงเที่ยง ถึงมันจะมีแป้งมันก็มีผัก อร่อย
ติดกันแล้วสองคน
ใช่ อีกคนหนึ่งฉันให้คนนั้นน่ะ
อืม ติดกันแล้วจะไปทางเย
กาแฟ
แล้วทำงานบ่แซ่บ
กาแฟกับเบอร์เกอร์นี่ ใส่มะเขือเทศใส่ผัก อร่อย กินอันนี้แหละตอนเช้าอ่ะ ผัก มีมะเขือเทศ ถ้าเติมพลังก่อน
ติดกันแล้วสองคน
ใช่ อีกคนหนึ่งฉันให้คนนั้นน่ะ
อืม ติดกันแล้วจะไปทางเย
เอาพี่น้อง กินกาแฟก่อนเติมพลังก่อนค่อยไปทำงานนี่ ดูให้หน่อยดิ เอาเองเนี่ย คนมอนเลยไป
เอาอะไรเอง
เงาะ นะ คนไม่มีพ่อมีแม่
เออไปเฮ็ด
มันไม่สมบูรณ์เหมือนคนมีพ่อมีแม่หรอกจะบอกให้
ไปอยู่บ้านกับพี่
เอาเองเนี่ย คนมอนเลยไป
เอาอะไรเอง
เงาะ นะ ผักออกตรงนี้
นั่นมันก็บ้านตรงข้ามมันก็ดีใจมันจะสมน้ำหน้า มันข้างๆเขาก็สมน้ำหน้าอันนี้ก็ด่าด้วยกันอยู่ห้ามบัตร บ่ได้ยัง
กาแฟ
แล้วทำงานบ่แซ่บ
กาแฟกับเบอร์เกอร์นี่ อร่อย
ติดกันแล้วสองคน
ใช่ อีกคนหนึ่งฉันให้คนนั้นน่ะ
อืม ติดกันแล้วจะไปทางเย
เอาพี่น้อง กินกาแฟ ก่อนเติมพลังก่อนค่อยไปทำงานนี่ ตั้งแต่น้ำผัวพี่น้อง ตอนน้ำมือแต่มือนี่สิป้าอยู่ เบอร์เกอร์ไข่มันใส่อะไรใส่ไข่ดาว บ๊ายบาย เบอร์เกอร์ไข่มันใส่อะไรใส่ไข่ดาว
แล้วคนก็บ้านตรงข้ามคนก็ดีใจมันก็สมน้ำหน้า คนข้างๆเขาก็สมน้ำหน้าอันนี้ก็ด่าด้วยกันอยู่ห้ามบัตร บ่ได้ยัง
ผักออกตรงนี้ ดูให้หน่อยสิ
เอาต่อ
ให้
โอ้เดี๋ยว มาขายข้าว
เกิดมาหน้าพ่อหน้าแม่ยังไม่เห็นเลย เบอร์เกอร์ไข่มัน